สวัสดีสวัสดีพี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม วันนี้ครับวางงานจากรถแห่กันเลยมาวงใหญ่ครับ วันนี้วงใหญ่เล่นอยู่ที่ร้อยเอ็ดครับบ้าน สะแบงนะครับผมอ่าพ่อสวัสดีครับผม
ไม่เดี๋ยว
สวัสดีครับได้ยังนี่บ้านเขาพอดี
บ้านเขา
ฮะ
บ้านเขา ขนมก็เป็นตะบ้า
ขนม โอ้
ขนมก็เป็นตะบ้า
ขนมยัง
กะลี
ก็ดี ตอนนี้กำลังเตรียมตัวสิไปแพ้เงินนะครับ สวัสดีครับผม เป็นไทยป่ะครับ
I love you
I love you อ่า I love you สวัสดีครับผม
เล่นของงานต้นนี่ไหม
ครับ
ยูโรเอ็มซีน่ะความยังปิด แต่กินแล้ว โหลดได้วะ นี่สามีโหลดก็ได้อยู่ดิ ไอ้ถามตัวนี้ตัวเต้นเน็ตเสียงเอาจะชั่วโมงเลยต้องถามว่า
อ่าได้เกียรติเหรอพวกนี้
โอ้ยไอ้ลบกิมมังหันนี่ เปลี่ยนหมดเนี่ย แต่แต่ตัวขี่รถเขามามันเราก็อ้อมออกไปมัน
ไม่อยากขึ้นรถทีม
มันโหลดก็แล้วจะเชื่อไหม
เดี๋ยวได้สิลบ โหลดไม่ยังเสียบอก
ลบกิมเลย ไทยแต่เป็นเว้นบุญแม่
เอากับผู้เอามาเซ็นนี่
เอานี่แม่นี่แม่
ไปน้ำบ่
ครับผมไปครับ
ครับผม
เอขอบคุณครับ สีเขียวครับพี่น้องของผู้ป้าของผู้ไม่ด้วยตัวนี้ สติ๊กเกอร์เขาได้แกะ
นี่แหละของดี
ครับพี่น้อง เสี่ยวไปแพ้เงินหนาเวทีครับไปพบปะพี่น้องนาห่านนะครับผม
เอากับมานี่ละอาศัยบารมีของพระเดชพระคุณท่านอาจารย์ป้อม แม่บารมีของพ่อป้อมเขาเนาะ นะครับ
น้องไดมอนด์นะครับเขาจะออกป้องได้นี่ปีนห่านเท่าเก่าบ่
สวัสดีครับ ครับแมน
ต้นห่านเท่าเก่า
เฮ้ยแม่นยุติ มันมันมีประตูยุติ
แม่นบ่
เนี่ยเขาก็ไปออกประตูเพียง
บ่มี ไอ้สวัสดีครับผมสวัสดีเสียนนท์นะครับ
โอ้แต่ทางเบิดไปทางเบิดไป
<laughs>
ยินดีครับกับบ้านหลังใหม่พี่วรชัยเนาะขอให้อยู่เย็นัเป็นสุขอยู่แล้ว
โอ้ขอบคุณคร บ
ห่างอยู่แล้วมี
สาธุขอบคุณครับผม
อยู่ครอบครัวอบอุ่น
ครับ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับไอ้ครับ
ดีใจน้ำลาย ครับ
เสียนนท์นะครับผมไปแพงกันนะครับเพิ่นภาพปีนห่านอีกแล้วมื้อนี้ โอ้สอเพิ่นกันมามื้อนี้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สอนุชเราก็มาวันนี้
เอ๊ะมือนี้
อะ
มีแต่หน่วยสองเนาะ
แมนครับมื้ออื่นหน่วยหนึงอยู่นี่อยู่ร้อยเอ็ดอ่า
ใช่ใช่ใช่
จังหาร
ใช่ใช่ใช่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ออกมาแล้วทั้งที่
ไปต้นห่านอีกแล้ววันนี้
ไทยกับน้องยูโร
สวัสดีครับผม
พระเอกต้น
อุ้ยบ้านคือหลังงามแท้
ฮะ
บ้านหลังงามให้
งามบ่ บางๆไปเลยเนอะไปยี่สิบสองอย่าลืมเนอะ
อันนี้อันพระเอกเอ็ดดี้ผีหน้
มือเป็นทางเอ็มวีอย่าง
พระเอกน้ำเป้าพระเอกรถเฮ
ครับพี่น้อง
ราคาวงนี่สามแสนกว่า
ครับสอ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 บ
ครับ แมนครับ
ครับถือว่าเป็นวงขนาดกลาง
รองรับงานหมอลำสาวน้อยติดเบิร์ดแล้วสองสามปีไปนี่
ปาดคนไล่หลายพี่น้อง
ก็เลยสิเป็นสาวน้อยสองฝากไว้นะเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเนาะ
สวัสดีครับผม
ผู้บริหารผู้เก่า
ไม่ผิดหวัง ครับ
และกับมืออื่นสิไทยเอ็มวี
สวัสดี
มือสิไทยเอ็มวีผลงาน
เด้
มาครับมามา
เพลงใหม่ของนุ่มโจครับลองเฟียดกันกับพี่เพชรสารัต
เพลงหยังก่อน
สวัสดีครับ
ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายครับ
มาครับมาบ้านกันรถแห่กับบ้านคือเก่าครับ
มือว่าได้แล้วไปแล้ว
ให้ครับแม็กกี้ลองให้ฟังดิเราโคเวอร์มวนเลยนะ
อ่า มากับไผครับเนี่ย
หน่อยจากหน่อยจากหน่อยเพลงสี
ว่า
เพลงสีออกเพลงสีออก
เดี๋ยวไปแพ้เงินไปแพ้เงินครับทำบุญน้ำกันครับทำบุญน้ำกัน ครับ ขอบคุณครับ
ผู้ใดต้นฉบับเบิด
สาธุครับ
โจโยมานินสิปทะกับเพชรสหรัฐหรือเป็นไทยอีบีอยู่ในรอยเอ็ดนี่แหละเดี๋ยว
ครับผม
ครับผม
มองในสีโพส
นั่งเนี่ยบอกครับ
สิโพสบอกพี่น้อง
ป้าบอกโอ
มือว่าในไทยไปแล้วของ
้สวัสดี
เมื่อวานไทย
ลูกสาว
ครับ
แล้วเขานั่งเอกอุ๋งอิงนั่งเอกน้อย
ครับเอิญฮัก
ครับเพลงอื่นหักนางเอกหน่อยปล่อยวันที่สิบแปด
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ สาธุครับผม สาธุครับ
เมื่อไหร่เห็นว่าแม่เฒ่าเขามือไป
สาธุครับ อยู่ดีไม่แห้งนะพอเด้อ <laughs> สาธุครับ
เรื่องนี้รักแสนหนักใจ
สาธุครับผม
ฮ้อนหัวปานมีไฟ มาแผดเผา
ทำบุญครับ
ให้เฮา
ทำบุญครับผม
ผู้ใดสิส่งมา
ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับสาธุครับ กินว่าได้ครับขอบคุณครับ
ฝันฝันฝันเห็นทุกคืน นอนสะอื้นทุกคืนวัน
สาธุครับ
ตื่นขึ้นมายืนซึม
สาธุครับผมขอบคุณครับ
ลืมรักสีฟัน รักรักรักเขาจนหมด
ขอบคุณครับ ครับ
ต้องรันทดนอนจากมัน รักแต่เธอคนเดียวถูกมาเที่ยวเท้าความทุกข์แค่นั่งเฝ้าแต่มอง
ขอบคุณครับ ได้ครับ
คืนนี้ฝันไปว่า
สาธุครับ
พี่ไปนาเพียงตัว
เดี๋ยวผมถ่ายให้
ไปไล่ควายด้วยกันจนตะวันแดงแดงน้องยังแกล้ง
ขอบคุณครับ
หลับคืนนั้นฝันประหลาด พี่ตัดขาดไม่เหลือเยื่อใย แต่มันก็เป็นจริงมีผู้หญิงคอยเอาใจเห็นคนไม่ดีกว่ารัก
เดี๋ยวนะ
เขาฝัน
เดี๋ยวนะ ครับวรชัยครับ ครับ ครับ ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ แม่นครับผม แม่นครับ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปจ้างนะครับเด้อ มีครับ มีครับ <laughs> บ้างหลายอยู่ครับ <laughs> สาธุครับผม ขอบคุณครับ สาธุครับ ขอบคุณครับ ทำบุญนำกันครับผม ทำบุญนำกันครับ ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ ครับผม ขอบคุณครับ สาธุครับผม ขอบคุณครับ สาธุครับ สาธุครับผม ขอบคุณครับ ทำบุญครับผม ขอบคุณครับ สาธุครับ ครับผม สาธุครับ ครับ สาธุครับ ครับผม สาธุครับผม ขอบคุณครับ ทำบุญนำกันครับ ขอบคุณครับ ทำบุญน้ำกันครับผม สาธุครับ ขอบคุณครับ ทำบุญครับผมทำบุญน้ำกันครับ สาธุครับ ทำบุญน้ำกันครับ สาธุครับ ครับตอนนี้ก็แพ้เสร็จแล้วนะครับกำลังสิเข้าไปหลังเวที
มีสวนสมเด็จ เขตดงลำดวน
บาดคนไล่หลายครับ
หลอกลวงวัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคี การแสดงโชว์นี้ เพื่อตอบแทนแฟนๆพี่น้องชาวศรีสะเกษ ที่ให้ความรักความเมตตากับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง กับการแสดงโชว์ที่มีชื่อ
ครับผมสาธุครับ ขอบคุณครับผม
พี่น้องเอ๋ย
ขอบคุณครับ
ลำดวนหอมหัวเท่า
โอ้ขอบคุณครับ
อยู่จังเก่าบ่หายเหย
ทำบุญน้ำกันครับ
ยามลมช่วยพัดมา หอมห้าวห้วยเห่า
ขอบคุณครับ
ป่าศาสตร์หอมอีกเป็นเขา เน่าอย่างตั้งตระงาน
ขอบคุณครับผม
งามตระการเหลือหล่น คนใดซาลือ ทางก่ายวันเว้นมือ บอกเคยเสื่อมมนต์ขลัง เสียงซ้อดังยังหวั่นเวง ปรับเป็นเพลงอีสานไทย มือนี้
สาธุครับ
จังต้องแต่งให้ นำมาโชว์ให้ได้โมด
วันนี้ก็จะได้มุดใต้ห้างแล้วพี่น้อง
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
ครับ
ขอเชิญชวนมิตรหมอแค้นแฟนไก่ไก่
ทำบุญครับผม ครับ
ขอให้ได้มวนยิ่งเด้อ พี่น้องเอ๋ย พี่น้อง
<laughs> ทางพี่ครับ ไอ้กล้องมาอยู่ทางพี่ไอ้กล้องมาอยู่ทางผม
ไอ้กล้องมาอยู่นะพี่มิวมิวมิว หมู่แม่เด้อหมู่แม่มักเที่ยว
ครับผม
ย่อลงอีสู
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สอดแจกน้ำกันนะครับเด้อ สวัสดีครับ
ได้ยิน
สวัสดีครับผม ได้ยินข่าวอย่างเนาะสวัสดีครับ
ได้เงี้ยหลังไม่เด้
โอ้อย่าลืมเด้อ
เด้อล่ะ
ถือโอกาสเราเลย <laughs> ครับผม
ปาด
โศกบานโอซาถูกครับ ไปนอนไปนอนให้นะเด้อ
ไปนอนไหนเด้อ
<laughs>
ไปนอนหมองใดละห้องน้ำ
อ่ะ
จะไปเกลียใครดอก
<laughs> ไปเกียร์ใครเนี่ย ครับ
คนยาวอะนะ
<laughs> วันที่ยี่สิบสองครับยี่สิบสองปีหน้ามกราพอดีงานรถวงใหญ่อยู่ขอนแก่นพอดี ครับ
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แล้วได้โว้แล้วหรือไม่
ไปนอนใส่ละล่ะ
ขอบคุณทุกช่องนะครับที่ติดตาม
จะร้องรถน้ำแข็งไหมบ่
อะไรก่อนครับ
รถบนน้ำแข็งไหม
ถึงไม่วางกันครับ
อันนี้เข้าบ้านไม่แต่ละรถบนน้ำแข็งไหมเด้อพี่
โมเมนครับ
<laughs>
รถดูดส่วนครับ
รถ
ลองรถดูดส่วนไหมครับ ฝากพี่น้องนะครับ
สวัสดีครับ ใช่คือแต่ว่าสวัสดีไหม
ขอบคุณชุดจากพ่อ
อ้วนอีกจังหน่อยอ้วนอีกจังหน่อยพอดีเลย
บ้าไว้แต่ละพัน มาอยู่วงมาท่านหอเดือนเป็นบ้าหรอก
<laughs> เป็นบ่าวแล้วสวัสดีบ่าวแซมครับผม โอ้เพลงแม่เสียงดีแห้ง อ่ะเอาวะ แท็กวิวแล้วตอนนี้
ตอนนี้แสน แสนสี่ครับ
แสนสี่ขนาด cover ได้นี่พี่น้องครับ เออคอมเมนต์บักหลายเลยเขาจ้องให้เขามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะ
มากหลายอยู่ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ
เสียงดีแห้งครับ เจ้าได้ก็สิได้ cover เพลงยืนหนึ่งเป็นเขาเนาะวันนี้เนาะ
น่าจะปล่อยหลังวัดเลยครับ
ครับผมปังๆครับ ปังๆครับผมไปเดี๋ยวเตรียมตัวกันมาเนี่ย โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ลงไปสำนีครับพอกันไหมคลิปหน้าครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับเด้อนะครับวันนี้ก็จะได้เตรียมตัวเปลี่ยนสุดเพชรขึ้นเวทีครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณที่เขามาคอมเมนต์เขามาเบิ่งคลิปให้เด้อนะครับพอกันไหมคลิปหน้าสวัสดีครับ